บ่
บ่ เขารถเบิ่งบ่ทันคักเขาเบิ่งนะเขาว่าโอ้ได้คนดังมาเก็บกาแฟเลยแม่นบ่
เออเบิ่ง อ้าวของพอดีเว้าเด้ลูกหลานเว้าว่าอันนั้นนะปัญญาพายอันนั้นเขาจะมาเบิ่งบัดตัวแม่นอันนี้เขาว่า
เออ เออ พ่อ พ่อใหญ่พายได้นี่แม่นบ่
เออ
โอ
โอ้ย
้
โตโลลี่บ่จะให้เขาได้ยิน
โอ้
แล้วก็บ้า เขามาเบิ่งเออบ่มาเห็น บ่มาเห็นตัวจริงนี่เล่านี่มันบ่ได้เฒ่าคือที่หู
เออยังหนุ่มอยู่เด้แม่นบ่นี่เออ
ยังหนุ่มยังแข็งแห้งอยู่เรา
ยังแข็งแรงตึงตังอยู่เด้นี่เด้
ยังตึงตังอยู่
โอ
อ้าว
้
พระเจ้าถามพระใหญ่ได้หลายบ่ได้
เออ
ได้ร้อยโธ่เขาก็ยอมจะแล้วเนาะว่า
เออ
ข้อยยังนึกแท้ก็มาเกินเจ็ดแปดสิบเขาว่า
โอ้
ว่าได้แล้วจากได้ตัวเองเขามาหาเงินเนาะ
โอ้
มาหาสิไปเห็ดลิ้นจะได้บ่
มือละร้อยโลเนาะ
เออร้อยโลร้อยโลก็พอดีสามแสนโลละ
ว้า
บ่พ่อใหญ่
นะ
บ่ได้มีผู้ชายผู้สาวบ่ทางพุ่นฮะ
มีเฮาก็ขี้ข้านอย่างว่าเราไปแน่นี่เนาะหลายมีคือกันเฮา
อ๋อ ของไปหาเงินเนาะ
ยันว่าจีบผู้สาวยันว่าแกเครียดแกเหงา
บ่บ่ บ่บ่ได้จีบนะ
บ่ได้สนเลย
บ่ได้จีบบ่
บ่ได้สน
สนใจแต่เงินอย่างเดียวนะ
เออ
สนใจแต่เงิน
อ๋อ
มันบ่ได้คิดไปแนวนะ
ยันว่าไปหาผู้ชายผู้สาวทางพุ่นแล้วอยากจีบทางนั้นน่ะนะ
อ๋อ
บ่บ่ได้คิดตอนนั้นเนาะ
อืม
โอ้ย
ตื่นนอนมาค่ำนั่นคือมืดจะมาเนาะมาแล้วกินข้าวแล้วก็นอน
นี่แหละโทรศัพท์ผม
ยามมาเช้าเนี่ย ไปกินนาข้าวนะ
อืม
แล้วซื้อเอาสุกแล้วไปโลดบ่เท้าขี่รถหลังเถื่อนยามไปก่อนเขา
อืม
อืม ส่วนลายเนี่ย ยังบ่แพ้พวกอันนั้นได้ เขาเอิ้นพวกอย่างกันพวกตะโอ้ยหรือว่ากระลืม
เออ
กระลืมเออกระลืมกระลืมจูนี่กระลืมเซกองอยู่ห่างกระลืมบ่ได้สูบกองใหญ่ได้
อ่า
เบิ่งกันเลยนะว้าว เขาได้มือหนึ่งห้าแสนหกแสน
เขาได้หันใด
เขาเก็บจะได้เก่งแต่
อาจังหวะนั่นแล้วเขาว่ามือก็หาดีอยู่คือกัน
น้อยน้อยน้อย
จะว่าชิบช่างบ่ทอเคยแม่น
เป็นน้ำเขาเคยเกมบ่
บ่ชิดบ่หานว้าวเนาะเป็นนั่นเคย
เขาเคยเนาะ
ว่าไว้ก็คือบ่ไว้หัก ถามได้ลายไปได้มานางมาเนี่ยได้สิชอบ
อืม
ก็ตามก็ห้าแสนหกแสนหมื่นหนึ่งนะ
อืม
พ่อชลิกเนี่ยอายุสิบสามสิบสี่ปีเนี่ย
อืม
เขาเก็บจะได้คือเก่งแต่เนาะ
กะจังว่าจะมาหงึดอยู่
น้อยเนาะ
มาในหมอนี่หมอขับรถให้ลาในแห้งเก่งหมอนี่หมอปั่นนี่ลูกนายจันบ้านหนองเป็ดนี่
น้อยเนาะ น้อย
เมื่อละหกชอบเมื่อละล้านหมอนี่ ผู้เป็นคนงานเราเนี่ยผู้รับประจำขับรถให้เราเนี่ย
น้อย แล้วเก็บไปได้เก่งเลย
อืม
เมียนี่ก็สี่ชอบเมียนี่คนนั้นบ้านนั้นดอนคอปากเซนี่
อ๋อ
หมอนี่น้องเป็ดหมอนี่แล้วขับรถหลับชายเรา
มือละพันมือละพันหาใช้
เมื่อละล้านเมื่อละล้าน
มือละล้านพูนมือพันห้า
หกชอบ อันสองสามสอบขึ้นมาเจ้าเนี่ยคนนอนสองตื่นจีก่อนสามตื่นก่อนมันว่า
อ๋อ
มันจะว่าสอนพญายจ้ะ พูดเนี่ยเขาจะให้ได้พูด เพราะว่าควันมันควันมันหลอนแล้วมันสิบ่เกิดมันสิบ่ดกปีจะมา
แล้วเห็นแล้วจะปิดเอา
บ่ปิดก็อย่าเฮาใบมีแต่เฮาเอามือที่ก้อยนี่รัดไว้ใส่กระตาเฮาใบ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 สิมันก็คู่ลงกับโคมเนาะ
อ๋อ
ก็มาพูดจังซี่แล้วเถื่อควันมันร้อนแล้วมันสิบ่จากดกปีจะมานะ
เออเขาบ่ให้พูดเนาะ
เออเฮาเบิ่งใน YouTube ก็ได้เขาใบจังซี่
อื
มันก็ครบแล้วกับเพมันสินักไปจังเนาะ
ม อืม
แต่เจ้าเอาดีก้อยเล็ดรัดมาเด้อมันว่ะ
อ่า
วิธีมันบอกหมอนี่มันสอนเฮานั่นแน่นี่ไว้นะพ่อใหญ่
อืม อ๋อ
เฮาเฮ็ดก็ไว้ก็เล่นอยู่ลางเทื่อเวลาคนคอยปิดทะลุหน่วยเฮาบ่ได้จะได้เนาะ
ลบอยู่ใส่ว่าข้อยก็จำบ่ได้ตอนนั้นข้อยลบ
โอ้จังว่าม่วนอะไร
ข้อยก็จำบ่ได้ว่ามันเต็มบอลอยู่บนนั่นเลย
พอโอ้แต่ว่าปานนี้เห็นแล้วเห็นคักแล้วเวลาคนว่าย่านท่าย่านที่นะเมื่อไปหายหาก็บ่มี
คือเอาไทยไหมเนี่ย
อืม
อืม
เขากดจะกดตอนใดตอนนั้นมันขึ้นมา
ปิดบ่
เขาจัดการไปบ่ตู้
ว่าฮะ
เป็นอะไรไปพุ่นนี่บ่คิดฮอดผู้สาวบ่ไปนี่บ่
ขึ้นฮอดก็ยังว่าขึ้นฮอดอยู่แล้วผู้สาวกับเพิ่น
ฮะ
คือว่ามีแก๊งใหม่แล้วว่า
มีแก๊งใหม่แหละ
เออ
ว้าย
ยัง
แม่นบ
อ่ะยังว่าแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมีน่ะเนาะ
่ เออ
<laughs> มีแล้วก็มีก็บ่ได้ว่าได้
คือว่าคือว่าช่อยหมออยู่บ่ได้ยินข่าวข่าวอันเดียวนี่หั่น
โตก็บ่ได้ยินข่าวเพิ่นแล้วบ่อยากหานไปหาเพื่อนเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพิ่นเว้าเพิ่นว่ามีนะ
แสดงว่ามานี่จักว่าคิดฮอดผู้สาวก็ไปจักมานี่เนาะ
อืม ก็ขึ้นฮอดอยู่แล้วผู้สาวเนาะ
โอ้ของแนวผู้สาวเก่าเนาะ
เออผู้สาวเก่า
เออของเฮาบ่ได้เลิกแม่นบ่
เฮาบ่ได้เลิก
เออผู้สาวบ่เลิกหั่น
เออเพิ่นก็ว่าคอยบ่เอาเจ้า
อ๋อ
สิเอาตู้มี <laughs> ว่าเอาเอาก็เอาแล้วเนาะสิเป็นหยังเอาตู้มีก็ดีกันแล้วเกี่ยวกันเนาะว่า
อ๋อ อ๋อพังเว้านี่ได้เงินมานี่สิไปหาผู้สาวแล้วนี่เนาะนี่
ไปหั่นแหละ
ไปมื้อนี้บ่
เออพาไปก็ไป้
โอ พังเว้านี่ทุกคนเลยเอาอีกแล้วตู้พายสิไปหาผู้สาวอีกแล้วทุกคน
อ่า อืมไปหั่นแหละ
ผู้สาว หาเอ้ยเฮี้ยวสิบ่
เออ
เอาเหลียวทุกคนเลยพังเว้านี่ลืมบ่ได้เด้นี่ได้ตู้เฮานี่ได้
เราลืมมาได้เลย
ป้าตัวทุกคนมาบัดนี้หน้าแดงหุ่นๆทุกคนโอ้ยทุกคนเลยเปลี่ยนสีบ้านนี้ตู้เฮาบ้านนี้
ฮะ เป็นสีอะไรมีความสุขหลายนะเนาะ
เออ เพิ่นได้เงินสิมาขอผู้สาวได้บ้านนี้ได้
เออ
เออ
ข้าพเจ้าขอขอแล้วเนาะ
ขอบ่บ้านนี้ฮะเอาเหลียวทุกคนเลยบ้านนี้เอาจริงเอาจังเลยแล้วตู้เฮาบ้านนี้ทุกคนเลย
ขอแล้วข้าพเจ้าขอ <laughs>
โอ้โตเงาเลยสาวเหี่ยวก็เงาเลยบ่เห็น
น่า
เออตู้มีก็บ่เห็นหึงเลย
น่า
โอ้เหลียวว่าเฮ็ดในใดเพราะว่าให้ตู้มีล้อบาดนี้ตู้มีสิล้อบ่ได้บาดนี้
น่ะ
ล้อดนโพดปีหน้าว่าปีหน้า
โอ้ จ้างว่าแหละเราเราเว้าไปใหม่เลยเลยเนาะ
เออ เออเว้าไปเลยเลยหั่นน่ะเออแสดงนี่จะตู้มีสิล้อบ่ได้นี่
เอ อย่านอยู่ก็ความว่าบอกไวๆว่าเขาจะมาขอเพราะว่ารอบไปหนา
เออ โดย บ่ตู้
ฮะ
คือบ่เว้ากับตู้นี่ฮะมาขอไวๆ
เออก็ว่าก็ห้ามมาขอไม่ไหว
เออ คันไปเว้าแบบตู้มีเป็นเว้าอย่างหนึ่งกับตู้มีหั่นน่ะ
จังว่าหรือว่าหลอกผู้ชายบ่
เออ หรือว่าแสดงบ่มักตู้มีบ่เว้าซื่อๆแก้หน้าซื่อๆบ่หรือว่าแนวใด
นี่บ่ จังว่าแล้วเราพอมักแท้ๆเราได้กระแป้งน้ำแดงมาให้เราอ่ะ
เห็นเลยเห็นเลย
อืม
อ๋อ
น่าโลภคักแท้
เป็นสี่ห้าสิบ
ๆเราโลได้เงินได้กระแป้งได้กระแดงมาให้คนละท่าหอมแท้ๆเออเรื่องดีได้จ้ะนะข้าวแป้ง
อ๋อ โอ้ ก็เลยดีใจนำข้าวแป้งนะบ่ โอ้ก็เลยลืมตู้พายเลยแม่นบ่
เออเริ่มเริ่มแล้วก็ว่าบ่บ่ขอยบ่เอาดอกเจ้าไปเมื่อน่ะ
โอ้ โอ้ โอ้
แต่ว่าแล้วตัวก็คือละอายแล้วเนาะบ่มันลืมก็ลืมได้เชี่ยวก็ดีขอยบ่ได้ให้เจ้า
อ๋อ โอ้เสี่ยวได้ก็ดีแม่นบ่
เออเชี่ยวได้ก็ดีฮะว่า
โอ้
แล้วก็ตัดสินใจเลยมาลักเสียเอาตรงนี้
เราเว่าซื่อๆนะประตูว่ามักตัวมีสุดท้ายเรามักเจ้าผิด
ฮะ ฮ่า
คอยเว่าคอยถามมื้อนั้นละว่า
ฮ่า
ถ้า จงชัยมื้อนั้นแบบ แบบคือเปลี่ยนใจนะว่าทอดใจไปตัวมีแล้ว
อ๋
น่ะ
เบิ่งท่าทางบ่หันแล้วเฮาแล้วว่าถามมาชงชัยตัวพายจากมาแล้วเนาะบอกกับตัวมีก็คือสิบ่มักปานใด
อ
อืม
ประตูมีที่มาคอเป็นว่าปีหน้าเดือนหกเดือน
อ่า
ที่กับ
อา
ปีใหม่เดี๋ยวปีหน้าว่าไปว่ามากลับไปกลับมาบัดคันตู้พายมาเนี่ยคันมาตู้พายมาคอนสิเอาคอนก็เอ้า
อา อ๋อ
ยังวะช่วยบอกแบบฉันเออ
ว่าซั่นซั่นบ่ อ้าวฟัง
ว่าแบบฉันเลย
ฟังเว้านี่มีเคเลยได้ตู้เฮานี่ได้ฟังเว้านี่
ว่าคันผู้ใดมีเงินมาคอก่อนก็เอาผู้นั้น
อา
อืม
จักเว่าจังไดเฮาก็จนงงแล้วว่าคำว่าว่าบ่ฮอดยามเอาผัวเอ้า
เออ
อ๋อ
งงใดแต่ว่าแนวใด
โอ้
ข้อยก็ยังบ่จักนะคำบอก
จักลาเสวาแนวใดเนาะ
ทีแรกว่าบ่มักและตู้พายมักตัวมีผลจุดท้ายว่าคันตู้ตู้พายมาคอว่าสิเอาตู้พายเอ้า
บ่มักมือน่ะก็ได้
แล้วเว่าแบบใด <laughs> ข้อยก็ยังบ่เข้าใจแล้วเว้านะ
อ๋อเว้าไปเว้ามาอยู่เนาะฟังเว้านี่เนาะ
ฟังเว้าแล้วผู้ใดมาขอมันเอาผู้นั้นนะ
อ๋อ
อืม
ในสองคนนี่ตามเขาเบิ่งสังเกตเบิ่งเราฮะ
อ๋อ
บอกให้เลือกบ่น่าก็ว่าเลือกตัวมีเนาะ
เออ
จะว่าอยู่นำกันกับบ่น้อม
เรื่องตัวนี้บัดนี้
ก็บ่เอาเจ้าหนึ่งเจ้าตัว
แม่น
ตัวใดๆบ่มีเงินหาว่าเงินบ่พอสิเอาบ่ บ่แลกว่าบ่แลกก็รอไปแล้วหาเงินมันก็บ่ง่ายเนาะ
บ่ได้ตู้
อืม
เราเว้ากับตู้มีหั่นว่า โอ้เบิ่งไปนั่นแหละสองปีบ่ปีสองปี
ฮะ
พัดเราเว้ากับตู้ตอนนั้นคือว่าเจ้ามาขอข้อย เจ้ามาขอข้อยว่า
เออ
เราเว้าแบบนี้หั่นน่ะ
ว่าไปสิแล้วมาเห็นบัตรตู้มีมาเพราะว่าสิเอาตู้มี
อืม
จักว่าบ่ได้นะก็
อืม
ก็บ่เอาเจ้าหนึ่งเราอ่ะ
คือยัง
เจ้าบ่ได้เงินพอกี่
เออหรือว่า
ช่องจิตช่องใจนะ
อืม
หรือว่าเรามักเจ้าบ่แบบนี้บ่ให้มาขอไว้แล้วเจ้าบ่มีเงินแล้วเราจะเว้าใส่เจ้าบ่หรือ
เนี่ย หรือว่าจะ
จักแหละ
ว่าแนวใดเดี๋ยวนี้ฮะ
ว่าก็
เออ เออ
ก็ว่าว่าหลอกก็ก็ยังเอามาทำบ่เว้าไปนี่นี่ก็เพราะว่าเว้าเนาะ
อ๋อ
อันนี้บ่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 ค่อยบ่เอาเจ้าตัวบ่ว่า
เออ
อ่ะ
ฟังเว้านี่สิฮู้เรื่องฮู้ราวมื้อนี้เด้นี่เนาะ
<laughs>
โอ
ว่าเจ้าตัว
้ฟังเว้าตู้เฮาก็อยู่บ่ได้แล้วนี่คิดฮอดผู้สาวอีกแล้วนี่ เพิ่นอันตู้เพิ่นมีเงินแล้วเด้เพิ่นสิไปก่อนตอนนี้ฮะเออ ไปยั่วผู้สาวผู้สาวสิมักบ่บาดนี้บ่
เออ
แนวใดก็สิลุยแม่นบ่มื้อนี้สิไปหาแม่นบ่
รู้อย่างไร
ไปจอบเบิ่งเนาะ
อ๋อผู้สาวสิอยู่บ่เนาะ
ที่อยู่จะไปใส่เด้พอผู้สาวมาหลายเดี๋ยวนี้ตรงกรุงเทพเขาจะมามาหลายได้
หรือว่าแนวใดเด้
โอ้
อืม
ผู้สาวมากรุงเทพหลายดิ
โธ่
อ๋อ
มาแล้วปีใหม่
ที่มาเขามาหลาย
โอ้
ผู้สาวมาหลายตรงนี้
อ๋อ
ตัวมีบริสุมาเนี่ยเนี่ยเนาะ
ตู้มีบ่ได้มาหึงแล้วเดี๋ยวนี้
มาหักพอแบบแบบขี้ข้านเลยเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ เพราะ
ขี้ข้าน
อือจะแบบ
ขี้ข้านเว้า
อือ
เพราะว่า
เจ้าว่าตู้มีบ่เอาเงินให้ประจัก
ให้อยู่ได้
ให้อยู่บ่ฮะ
ให้อยู่หักจิตใจคืออยากถอดแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้
ว่าเห็นผู้บ่าวมากรุงเทพหลายแล้วคืออยากถอดใจเลย
ลาวหั่น
<laughs>
เราเว้ามื้อนั้นน่ะว่าผู้บ่าวหลายคน
ผู้บ่าวหลาย
มี
เออ
คน
มีผู้บ่าวทหารเราอ่ะในบ้านหั่นไหนมักลาวเราเว้าแบบนี้หั่นน่ะเป็นเป็นไผตู้
เออจะ จะหน่อยจังเว้ามันสิไปนี่นี่เนาะ
โอ้
<laughs>
มันแล้วจังเว้า
โดยโดยโดย มันเป็นแบบนี้เพราะว่าตู้
จะว่าเรามักเขาไปจากไอ้มักเขาหรือว่าเขามัก
เฮาว่านี่ตู้มีนี่ย่านเรา ย่านเราอันบ่ท่ามันดนเกิน
อืม
เออ
อันเป็นสองปีหั่นน่ะแล้วเราถอดใจบาดนี้
อืมทอดใจแล้วตรงนี้นะ
เอา
เออตัวมีถอด
เฮาเฮาสิคิดแบบนี้แหละเพราะว่าหั่นนะเพราะว่าตู้มีนี่มักลาวตู้มีนี่
เออ
อืม
ลาเป็นให้ทาอีก
เราให้ท่าบาดนี้นะ
บ่ฮอนยามบ่ฮอนมือเพิ่นว่า
เออบ่ฮอดยามบ่ฮอดมื้อว่ะ เออ
หามือหายาม
อ่าจะหน่อยสิว่าพื้น
เออ ให้เบิ่งกันไปโดนๆเราเว้าแบบนี้หั่นน่ะ
จบคลิปจะว่า โอ้
อืมโอ้ ตัวคือแบบนี้วะบัดตู้พายไปวังหันคือว่า มาขอเจ้ามาขอข่อยเด้ว่ะเออ บ่มีเงินแล้วบ่ได้ว่ะ
บ่มีเงินบ่ได้
เออ
ถ้ามีเงินกับบ่คอก็ให้นอนอยู่ตลาด <laughs> ว่าโธ่
เออ ให้นอนอยู่ตารางติ
เออบ่เว้าแล้ว
ให้หลานแม่นะพ่อใหญ่
อ๋อ
ฮะ
เอากินให้หลาน เอาไปพุ่นละนี่ซื้อตะนา
เออเออทาน
อืม
ไปอีก
นี่ละ
เพราะว่า
ซื้อตะนา
ทานนาลีกันยังหนี นี่กลาจะใช้ใช้กับโปด
เออ
เอาให้มากินสองอันขนม
เออ เรียไว้พูดน่ะ ลูกผู้ไปอันเมืองกรุงเทพโปด
อืม
ให้เวียดนะ อ่ะ เวียดมันนะนาง
อืม
อ่านบ่ คำจบก็จะว่าพื้น
อืม
อ่ะไปพูดอาจจะใหม่เนาะอ่ะ
บ่ตู้
ฮะ
ข้าวก่อน ยังไม่ได้
เป็นอะไรสิมาย่อเฮือนย่อซานบ่ปีนี้บ่ ได้บ่
เว้ากับหลานเนี่ยเพิ่นว่า คำย่อก็เดือนสี่พุ่นแหล้วเนาะเดือนเดือนนี่มันบ่เฮ็ดดอกคือจะได้ย่ออยู่ว่าได้แล้วขอนั้นได้มากก็สิได้ลูกหลานเบิ่ง
โอ้ตกเดือนสี่บ่ อ๋อ อ่า
บ่จักกันไผจักเก็บทางห้าแสนอยู่นี่
เฮ็ดทางบ่
ลูกหลานก็จะ เฮ็ดทางซอยน้ำบ้านน้ำเมือง ลูกหลานน่ะผู้ไปกรุงเทพก็ยังบ่ได้เงิน
อ๋อ อ๋อ
แล้วเงินค้ำกับลูกหลานเห็นบอกเฮ็ดบัตรเอาไปจ้างรถจ้างล่างและรถค้าให้ให้อิงตามร้านจีก่อนเนาะ
อืม
เมื่อได้ก็อยู่น้ำเขาแหละอยู่ไปจีก่อน แล้วจังย่อแล้วมันนั่นแหละพังบางเดือนสี่นี่แหละ
อ่า
ย่อบ่หลายก็ได้มุงไว้แล้วก็ยาของเครื่องเฮาพอบ่แหละ
โอ้แสดงว่าเครื่องพอแล้วมีแต่สิย่ออย่างเดียว
พอบ่ได้เครื่องพุ่นอยู่พุ่นอือ โลชิ่งมันก็บ่พอก็ซื้อแค่เล็กน้อยหั่นนะ
อ๋อ อารมณ์สิ่งเก่าคือว่าบ่พอบ่คือว่าหลายอยู่
บ่พอแล้วข้อยจะเฮ็ดยาวกว่าเก่าหั่นนะ
โอ้สิเฮ็ดใหญ่กว่าเก่า
เออเฮ็ดยาวกว่าเก่าแน่
โอ้ทรงโมเดิร์นบ่
เออช่วงโมเดิร์นมันจะบ่เปลืองไม้
อ๋อบ่เปลืองไม้ทรงโมเดิร์นนี่
เออ ไม้มันพอบ่แล้ว
เป็น อ๋อ
บ่ได้มียามมีแต่ว่าที่ซื้อรถซิ่งจะมากับข่าวเนี่ยเออยังข่าวข่าวข่าวกันจังหลายอยู่
อ๋อ
จังว่า บักย้อแล้ว
อ๋อ
แต่พอบ่เดือนสี่ถามอาจารย์เพิ่นก็ได้มันวิทย์ในเดือนสองนี่มันก็เฮ็ดยากเนาะ
อ๋อ โอ้
จังว่า
อันเอื้อยเหี่ยวเราฮู้จักว่าสิย่อเฮือนนี่สงสัยอยู่เออ
แต่ติดใจแล้วนะติดใจแล้วนะ
สงสัยอยู่
จะไปเฮือนโย
เออ
โอ้ย ก็นำ
โอ้แสดงว่าโชคเนาะไปเที่ยวนี่เนาะ
อืมโชคอยู่
ยังมานเนี่ยนะ
เออโชคอยู่ไปเที่ยวนี่
โชคอยู่
โศกตังลางสัตตาตังลางก็
เออก็เรียกว่าไปเก็บอันนั้นมากไปสังแหละ
เออมักเออยังดอกมักจองมันโพ้นยามเดือนสี่เดือนห้าพ้นมัก
เออ
มักจองอยู่ใช่มัก
จอง
อ๋อ
จองนะ
มัก
ตอนก็
มันอยู่หลายอยู่เขตนั่น นี่เขตบ้านห้วยต้นนะเขตปทุมพรนั่นมันหลาย
อืม
เพราะว่าเขาสงวนไว้หลายนะ
อ๋อ
บ่พญายนอนใช่เมื่อคืน
ตอนนี้แหละ
เตียงนี่เฮินโต๊ะนี่บ่
ตูมนี่แหละ
นอนผู้เดียวบ่
มันพอเดียว
อ๋อน้ำมันบ่หนาวบ่ลมพัดวีวีพู
มันไม่ได้หนาวเลยลมพุ่นนะ
เออ
มันบ่คือน้ำหมอกได้
โอ้
หนาวแล้วนอนลงมันก็แล้วได้
ใช่ผ้าห่มเจ้าคือบ่ได้มีผ้าห่ม
เออ
บ่ได้อยู่เทิง มันบ่นะฮะ
บ่บ่ได้ อยู่อยู่บ่อนเก็บกาแฟบ่ได้หนาวบ่
หนาวเลย
หนาวบ่อยู่พุ่น
ป้า
โอ้
น้ำหมอกซ้ำน้ำพ่น
น้ำหมอกนี่ซ้ำน้ำฝนแม่นบ่อ๋อ
อืม จักว่าแต่แต่ แดดแม่งๆที่ฮ้อน แต่เว้นชำนี้เลยหนาวโลดแล้ว
โอ้
แล้วมือบ่เอาน้ำมันนานเนาะ
บ่ผ้าห่มนี่เขาให้หรือว่าผ้าห่มเอง
บ่แล้วผมไปแต่เฮือนไปแล้วเขาบ่ได้ให้ยังไงเขาให้แต่เฮือนอยู่ได้
ผ้าห่มมาแต่เฮือน โอ้
นั่นเขาบ่ได้ห่วงน้ำไผใด
อ๋อ
อืม เพราะเขาคนนั้นเขาจ้างขาดหมดแหละเนาะ
มี มีมีแต่ของเขาเองหมดเนาะ
คือแค่อัน คือแค่กระตาเก็บนี่ก็ยังชื่อเอาเอง
อ่า
ใส่มากระเพง
โอ้
โอ้ยเขาบ่ได้อ้วนน้ำเจ้าแหละ
อืมงานมานะ
เออ
มีแต่ถ่าเนี่ยมาแรงจุดเขาจ่ายเงินหมดแล้ว
เออแมลงเลยจ่ายบ่จ่ายคู่มือบ่อ๋อ
เขา จ่ายแล้วแหละ
แสดงว่าจ่ายคู่มือเนาะ
จ่ายคู่มือยังว่าเงินนั่นได้คู่มือ
อ๋อ